ออม
มีอะไรเหรอมิว
ออมรู้เรื่องบริษัทคุณบีมหรือยัง
คุณบีมครับ คุณบีมครับคุณบีม
เกิดอะไรขึ้นคุณวอ
ตอนนี้บริษัทเรากำลังแย่แล้วครับทางฝ่ายการเงินเพิ่งแจ้งยอดมาการเงินของบริษัทเราเข้าขั้นวิกฤตแล้วครับ สั้นๆเลยนะครับตอนนี้บริษัทเรา กำลังจะล้มละลายครับ เราจะทำยังไงกันดีครับคุณบีม คุณบีม คุณบีมตอบสิครับ ถ้าคุณบีมไม่มีวิธีแก้ไขเรื่องนี้ ผมคงต้องขอลาออก
คุณวอ
เพราะผม มีครอบครัวที่ต้องเลี้ยงดู ผมขอโทษนะครับคุณบีม ผมขอตัวก่อนนะครับ
คุณวอคุณวอเดี๋ยวก่อนสิคุณวออย่าเพิ่งไปคุณวอ ออม
คุณบีม คุณบีม คุณบีมไปเลยคะนั่งก่อนค่ะ ไหวไหมคะคุณบีม ทำไมคุณบีมถึงดูโทรมแบบนี้ล่ะคะ
ขอบใจพวกเธอมากเลยนะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะคุณบีม
บริษัทฉัน กำลัง จะล้มละลาย เพราะขาดเงินทุน แถมลูกน้องคนสนิท ยังจะมาลาออกอีก ฉันไม่เหลือใครแล้ว
คุณบีมยังมีพวกเราอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ พวกเราจะหาทางช่วยคุณบีมเองค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ วันนี้ขายได้ตั้งห้าพันกว่าแน่
ก็ไม่แย่นี่ ถ้าเราเก็บรวบรวมเงินไปเรื่อยๆ นายช่วยบริษัทคุณบีมได้นะ
ใช่
ฉันไม่อยากรบกวนพวกคุณเลย
รบกวนอะไรกันคะคุณบีม พวกเราสองคนเต็มใจช่วยคุณบีมค่ะ
ใช่ครับ
แต่บริษัทฉันต้องการเงินทุนตั้งสิบล้านภายในอาทิตย์หน้า ฉันว่าเราคงหาเงินไม่ทันแน่ๆ ฉันขอตัวกลับบ้านก่อนนะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากจริงๆ
มิว หรือว่าเราจะขายที่กับร้านนี้ดี
คิดดีแล้วเหรอออม ที่นี่เป็นที่ทำเลทองเลยนะ คนต้องการซื้อก็มีเยอะ ถ้าเราปล่อยขายไป ก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้กลับมาหรือเปล่า
ยังไงร้านนี้ก็เคยเป็นที่ของคุณบีม ถ้าตอนนั้นคุณบีมไม่แบ่งขายที่ตรงนี้ให้พวกเราเพราะว่าสงสาร พวกเราก็คงไม่มีวันนี้
งั้นพวกเราขายที่กัน
คุณบีมคะ
พวกเธอมาทำอะไรกันที่นี่
พวกเราตัดสินใจขายที่เพื่อเอาเงินมาเป็นทุนให้คุณค่ะ
ทำไมพวกเธอถึงทำเพื่อฉันขนาดนี้
เพราะคุณบีมเป็นผู้มีพระคุณของเรา คุณบีมให้โอกาสพวกเราได้มีที่ทำกิน พวกเราเลยอยากตอบแทนคุณบีมครับ รับไปเถอะนะครับ
ทั้งออมและมิ้ว ก็เดิมพันสิ่งที่มีทั้งหมดไว้ที่เงินก้อนนี้ เราอยากให้คุณบีมทำให้เต็มที่นะคะ
ขอบคุณพวกเธอมากจริงๆนะ ถึงจะมีเงินทุนแล้ว แต่ฉันก็ไม่มีพนักงานเก่งๆที่จะคอยช่วยฉัน ฉันจะไหวเหรอ
ใครบอกว่าไม่มีล่ะครับ
คุณวอ
ตอนนั้นผมคิดน้อยไป คุณบีมเคยให้โอกาสผมมาทำงานที่นี่ ในวันที่ผมลำบาก แต่ผม กลับทิ้งคุณบีมไปในวันที่คุณบีมลำบาก ผมขอโทษนะครับคุณบีม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมขอโอกาสแก้ตัวอีกสักครั้งนะครับ
ได้สิ ฉันให้โอกาสเธอเสมอ ขอบคุณนะที่กลับมา
ขอบคุณครับคุณบีม ขอบคุณครับ
คุณบีมเรียกพวกเราสองคนมา มีอะไรหรือเปล่าคะ
หรือว่า เรื่องเงินทุนมีปัญหาเหรอครับ
คุณวอ
ครับ
อ่ะ เปิดดูสิ
ค่ะ นี่มัน โฉนดที่ดินของร้านเรานี่คะ
ใช่ เพราะเงินของพวกคุณทำให้บริษัทฉันกลับมาตั้งตัวได้ ขอบคุณจริงๆนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณบีม
ขอบคุณครับ
แหม ยิ้มหน้าบานกันเลยนะครับ
คุณวอนั่นแหละครับ ยิ้มหน้าบานกว่าเพื่อนเลย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน